สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พี่ก็จะมาเล่นแบทแมนใน rank Supreme 50 กว่าดาวนะครับ ก็จะ re-rank แล้วแต่พี่จะมาสอนการเดินเกมแบทแมน offlane ใน rank Supreme นะครับว่าเขาเดินเกมแบบไหนนะครับมารับชมกันได้เลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์พี่กันด้วยนะครับ ให้เราอัพเป็น2มานะครับ อัพเป็น2มาให้เรา ซื้อเป็นอันนี้ครับเป็นไอเนี้ยครับเป็นเจาะเกาะเล็กกันนี้นะครับ พี่เคยสอนมาแล้วครับให้เรา เรายืนเลนเจอกับใครนะเจอกับเจอกับหยานนะไหวอยู่ ให้เขา skill ก่อนนะเราค่อย skill ที่หลังนะ ให้มัน skill ไปก่อนงั้นเราก็ skill ยัดไปเลยครับ ไหวเรา skill ยัดไปเลยไหว
Got this.
โอ้กลัวจัดเลยว่ะไอ้หยานตัวเนี้ยเปิดเลยตีเปิดเลยตีเปิดเลย กลัวจัดเลยมันอ่ะ กลัวจัดเลยเหรอ กลัวจัดเลยเหรอ กลัวพี่จัดเลยเหรอฮะไอ้หยานมีดีแค่นี้เหรอวะดีแค่วิ่งหนีเหรอวะ มึงมีดีแค่วิ่งหนีเหรอไอ้หยานกูถามจริงเนี่ยหยานแบบนี้มันคอกทุกตัวป่ะเนี่ยเออกดเลนสู้เลนก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ดู late game มันก็สู้พี่ไม่ได้เหมือนเดิมแหละไอ้หยานอะ ตัวมันคอกนะครับหยานอะพยายามหาเล่นนะครับ เป็นภาระทีมนะหยานอะ อันนี้พี่ก็จะยืนชนเลน
I'm not in Gotham.
ยาวๆไปเลยนะครับ
Try me.
พอกู skill หมดแล้วมาเอากู skill เอามาดิเจอได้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 จะหนีทำไมเจอได้เจอได้จะหนีทำไม โอ้คอกชิบหายเลยพวกเล่นหยานไม่ยืนเลนกับมันแล้วมันป๊อตนะครับเอาไป gank ดีกว่า ไอ้เหี้ยยืนเลนกับมันมันป๊อตเกินอ่ะ เฮ้ยรับหน่อยรับหน่อยโอ้โหตายละไอ้เหี้ยดูดีเรียกเพื่อนสู้ไม่ได้เรียกเพื่อนโคตรคอกเลยหยาน เหี้ยพวกเล่นหยานคอกแบบนี้ทุกตัวปะ เดี๋ยวเราไปเดินเกมดีกว่าดูดิโลมมันยังเดินมาบนเลยกูงงโลมมัน ไอ้เหี้ยฟาร์มกูยังไม่จบบนเลยดู ไอ้เหี้ยทีมเขาจบบนกันหมดแล้วเฮ้ย ยังไงเนี่ย กูเดินถอยก่อน กูหาเลือดน้อย กูหาเลือดน้อยโอ้โหตายแน่นอนช็อตนี้กูไม่น่ามาเลยวะ โอ้ยเรายังไม่สีด้วยโอ้ยเฮียเรนดอร์ไปไหนวะเนี่ยเรนดอร์ไม่มาวะเอ้าเรนดอร์เอ้าเรนดอร์เอ้าเอ้าเรนดอร์เอ้าเอ้าฟาร์มกูเอ้า เฮียฟาร์มอย่างคอกไอ้เฮียฟาร์มโคตรคอกเลยครับโอ้ฟาร์ม โอ้สภาพฟาร์มไอ้เฮียอะไรวะนะฟาร์มจบบนจบบนไม่พอจบช้าด้วย ไอ้เฮีย roam ก็เดินทั้ง map
Night.
เอาเราเดินอย่างเดียวเลยเราไม่ต้องเอาเวลสี่หรอกไอ้เฮียเดินอย่างเดียวเลย ยังไม่ได้เจาะเกาะเลยตะกี้ถ้าได้เวลสี่ก็ดูดิมึงได้ dark แล้วเว้ยมึงไม่เอา dark วะ โอ้สภาพกดทีมเปล่าเนี่ย โง่ชิบหายเลย หาเวลสี่ก่อนค่อยเล่นครับ roam ไอ้เหี้ยมันทีมโง่อะ ทีมโง่ครับ เฮ้ย เยอะไปเยอะไปสัตว์เยอะไปได้ได้เรารอก่อนได้ กูรอมีของก่อนกูฟาร์มอย่างเดียวแล้วไอสัตว์ทีมโง่ ทีมข้อครับตอนเนี้ย ทำใจเลยตายไปสองไม่เป็นไร ตายสองช็อตข้างบนนะ กับช็อตบวกกับเพื่อนนะ โอ้แอคไอ้เหี้ยไม่ได้มีเลยมึงอะ ไม่ได้เรียกเพื่อนมาก็กระจอก ไอ้เหี้ยหยานนะกระจอกนะครับไอ้พวกเล่นหยานนะกระจอกทุกคนนะครับ ไม่เห็นมันมีใครเก่งเลยแบบหนึ่งหนึ่งแบบไอ้เหี้ยขนาดตัวมันเก่งกว่าด้วยแต่มันยังเดินหนีอะ เข้ากลางดีกว่า
Time to end this little
เข้ากลางเข้ากลางเข้ากลางวิน walk กัน walk แล้ว walk แล้ว walk แล้ว เอ้าเหี้ยอะไรวะเนี่ย ได้ตัวหนึ่งไม่เป็นไร ได้ carry คุ้มคุ้มคุ้ม มันมาดักโลมันอีกตัวหนึ่งว่ะ
ของเราถูกโจมตี
เอ้า เอ้าไอ้เหี้ยอะไรของ carry วะกูงง carry จัดเลย ให้มันตายไปให้มันตายไป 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 สวยแม่งตายไปเหี้ยโง่เหี้ยทำอะไรเหี้ยอะไรกูจะฆ่ามันได้อยู่แล้วมันปาหอก อะไรของแม่งก็ไม่รู้ ฆ่า carry เราเน้นไปเดินรัวๆนะครับเราไม่ต้องไปฟาร์มไม่ต้องไปยืนเรียนนะครับมันป๊อตไอหยานอะ
กำลังถูกส่งออกไป
ขี้ ป๊อตกระจอกที่พวกเล่นหยานอะ เราไม่ต้องไปยืนวัดกับมันหรอกมันตัวมันกระจอก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กดสอง กดสองช้าจังวะ กดสองช้าจังวะมึงอะ มากด carry มันกับปล่อยเลยเรียนบนอะไม่ได้เรื่องหรอก มันกลัวเราอะครับมันเรายืนไปมันเราก็ทำอะไรเราก็จมเลนอะมันไม่เก่ง มันกลัวมันกลัว
ดูแลป้อมด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย ตกกลัวไปเฉยเอ้ยเยอะเยอะเยอะเออได้ป้อมแล้วเห็นปะ มาปุ๊บได้ป้อม คุ้มอ่ะ คุ้มจะจัดเลยอ่ะ flicker ไหม ไอ้เหี้ย กูไม่อยากใช้ flicker เลยนะเอาจริงอ่ะ warp ตรงนี้แหละมันไม่เห็นหรอก มันไม่เห็นหรอก warp ตรงนี้แหละมันไม่เห็นหรอกเอารับประกันเลยว่าไม่เห็น รับประกันเลยว่ามันไม่เห็นอ่ะ รับประกันเลยว่ามันไม่เห็นอ่ะ อ้าว ไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยซิว ไอ้เหี้ยหาไม่เจอโอ้หายตัว เจอกูหายตัว เอ้ยจังหวะนี้แม่งซิลน่าสนใจเว้ยซิลน่าสนใจจังหวะนี้ อาจจะมีการล้วงกันหลังป้อมก็เกิดขึ้นนะครับ ไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ เหี้ยซิลมันหาพี่ไม่เจอเว้ยเลยเจอพี่หายตัว ไปไหนมานี่เอ้า ปานี้ไปไหน ชอบนัก carry เนี่ยแบบเนี้ยไปกันล้างให้หน่อยดิน้องๆเออ
มานาเหลือน้อยแล้ว
ไอ้ ซิลมันเจอพี่หายตัวว่ะช็อตนี้ เราแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมออกของให้ดูนะครับ แบทแมนก็เดินเกมประมาณนี้น้องๆดู step พี่เล่นเอานะครับก็ถ้าเรายืนเรียนแล้วมันจมเราก็ไม่ต้องไปยืนเรียนนะ จงจำไว้นะถ้ายืนเรียนแล้วมันจมอ่ะเราไม่ต้องไปยืนเรียน เพราะว่าเรามันไอหยานมันพอดไอหยานในพวกเล่นหยานอ่ะ พวกเล่นหยานมันใจไม่ถึงหรอก พอมันสู้เราไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ รอ late ไม่รู้รอ late เพื่ออะไรตัวมันก็เก่งกว่าอยู่แล้ว เราก็เดินโยกไปเลยนะครับเราไม่ต้องไปสนใจ เลนไม่ต้องไปทำเยอะครับอยู่ในพุ่มป่ะอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม เปิดตาเปิดตา เปิดตาเรามันออกนะเรามาขีด energy เราอะ เหี้ยอยากได้ mage ที่หายเลยวะ เอามันได้ mage กูทำให้ครึ่งหลอดมึงบินไหม เอาไหมไปเดินล่างดีกว่า carry น่าสนใจว่ะ เฮ้ยเอ้ยลัมเบอร์ไอสัตว์เอาได้นะเว้ยจริงๆอ่ะ รอเอา carry ดีกว่ารอเอา carry ดีกว่า รอเอา carry นิ่งๆเลยนิ่งๆเลยใจนิ่งๆเลย นิ่งๆเลยอ้าวเรียบร้อย นิ่งๆเลยนิ่งนิ่งๆเลยนิ่งๆเลยตีดิตีเออสวยไม่เป็นไร กูได้ฆ่าเพื่อนคุ้มคุ้มคุ้มกู late game กู late game เดี๋ยวกูสวนเดี๋ยวสวน roam นะ เดี๋ยวเรากลับไปสวน roam นะครับ roam ห้าเป้งอย่างเงี้ยเรากลับไปสวนอยู่ในพุ่มแน่นอนพี่รับประกันว่าอยู่ในไงก็อยู่ในพุ่มโอ้ยเฮียไปแล้ว นิดเดียว เฮียนิดเดียว มันไส้ mage วะ เอาจริงมันไส้ mage นี่ คืออารมณ์แบบว่าทำเป็นแบบแอคอาร์สมาร์ทด็อกส์ ไปกันป้อมล่างหน่อยเอ้ยเรามีคลิปหรือเปล่าข้างล่างอ่ะ กันล่างหน่อยดีกว่ามีหยาดอ่ะก็เดินเกมก็ประมาณนี้นะค่า4ตาย2แล้ว พี่เน้นเป็นจอเกาะออกเป็นจอเกาะ2ชิ้นก่อนนะครับเพราะว่ามันจะได้แรงครับ ไอ โอมิอาร์มพี่ก็ยังไม่ออกนะโอมิอาร์มยังไม่ออกออกเป็นมูลากับจอเกาะนี่มันจะได้จอเกาะแรงต้นเกมครับ mage หรือว่า carry ตัวบางๆครึ่งหลอดเงี้ยเราฆ่าได้เลยนะครับพี่ก็ฆ่า4ตาย2นะครับ สกอร์ก็ประมาณนี้นะเนี่ยเดินเกมต้นเกมให้ดูเลยนะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวก็มารับชมกลางเกม late game ได้เลยนะครับก็นี่8นาที เหี้ยช็อตนี้แม่งนัวจัดวะ มึงลงจากกันตีมา มึงลงจากกันตีมา ลงจากกันตีมา โอ้โหไอ้เหี้ย เหี้ยซิว แม่งเอ้ยเกือบไปเอ้าไอ้เหี้ยป่ากูออกแล้ว ป่า AFK ตอนนี้ก็ป่า AFK ไปแล้วนะครับน้องๆฟาร์มออกไอ้เหี้ยฟาร์มออกฟาร์มมันออก ไอ้เหี้ยฟาร์มเรามันออกแล้วครับน้องๆอันนี้ไอเรนดอร์มันออกไปแล้วนะครับ เราจากล้วง carry จังเลยวะ ทำไงดีว่า carry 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 ขอ carry หน่อยดิโอ้ซิลมาเอาซิลเอาไม่ได้นะครับ ซิลแค่มันกด ulti แล้วก็ล่วงแล้วนะครับ เราไปเดินหา carry กันดีกว่า นี่ไงเจอแล้วครึ่งหลอด ดันออกหน่อย ดันกูออกหน่อยดันกูออกหน่อยโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ดันกูออกหน่อยวะ โอ้ทำให้หมดแล้วทีเอาเลยกูทำให้หมดแล้วสู้ไม่ไหวหรอกถอย เฮ้ยช็อตนี้แม่งเลือดน้อยป่ะโคตรชอบเลยเลือดน้อยๆอย่างเงี้ยพี่มาแล้วครับน้องๆอยู่ dark ป่ะ อยู่ตรง dark หรือเปล่า ขอดูหน่อยดิตรงนี้แถวนี้แล้วเปล่า มันน่าจะว้าไปแล้วแหละแต่ว่า ได้มูหลาแล้วเอ้ยเอาดิเอาดิ ชมาใจตัวเอง เอาดิ โอ้โหโอ้โหเทน มัน ulti แล้วมันโดดได้ออกได้ปะ สวยทำให้หมดแล้วครับ ช็อตนี้สวยปะ เดี๋ยวไปเอา carry ต่อนะครับเดี๋ยวเค wave บนอีกสัก wave หนึ่งเพราะว่าเห็นปะ wave เราอยู่ตรงเนี้ย wave เขาก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกันครับ สังเกตเลยถ้า wave เราอยู่ตรงไหน wave เขาก็อยู่ตรงนั้นแหละครับเพราะ มัน wave ชน wave นะครับจงจำไว้ อ้าวกดสองแล้วนี่ก็สวยดี กดสองนี่ก็สวยดี เอาเรียบร้อยกูหลอกล่อเว้ยกูล้อหลอกไอ้ควายโอ้โห ล้อหลอกครับน้องๆ เออมาโดนพี่ล้อหลอกว่ะไอ้เหี้ยพี่แบบใช้เชิงอะเชิงจิตวิทยาขั้นสูงนะครับอันนี้คือ step ขั้นสูงนะน้องๆอาจจะไม่เข้าใจนะไอ้นี่มัน โอ้ยเฮ้ยโดนอะไรวะ เกือบร่วงแล้วว่ะเอ้ย เราตีท่าสองเราเพิ่มเลือดได้นะจริงเราไม่ต้องกลับนะครับ แต่ว่ามันจะช้าหน่อย ช้าหน่อยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคได้เลือดหน่อยเรื่องแล้ว
โจมตีป้อมศัตรู
เทนได้ปะเอ้ยมันตายแล้วเหรอ โอเคไม่เป็นไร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 ช็อตนี้ไม่เป็นไรนะครับ เคลียร์ ดักได้เปล่าวะ เอาเรา warp ก่อนดีกว่าเลือดเราน้อยแล้ว เอ้ยยานไหวเปล่าวะมาดิยานไหวไหมเอายานไหวไหมหลายๆตัวน่ะ มันเอา dark อยู่มั้ง มันเอา dark อยู่อ่ะทุกคนมันน่าจะเอา dark อยู่ ช็อตนี้มันน่าเอา dark อยู่ dark เสร็จแล้วรอ carry อ้าว carry อยู่บน carry มัน flicker ไปแล้วนะครับไอตอนที่มันบวกกับเราอ่ะ เดินไลน์ไหนวะ เดินไลน์นี้แน่นอนเอ้า ปึ๊กปึ๊กตายแล้ว ตายแบบชิวๆอ่ะ กันพี่ไม่อยู่หรอกครับไอ้มันมี dark นะเว้ยถอยดิ เออได้อยู่ไม่เป็นไรเราทำบนไปเลยมันตายสองเราดูในนี้เนี่ยซ้ายมือนะครับ เราทำบนไปเลยนะครับ เราอย่าไป worry กับสนใจกับเพื่อนนะครับเพื่อนบวกไว้อยู่แล้วพี่มั่นใจ โอเคโอเคตายเหลือตัวเดียว เหลือใครเหลือใคร mage เหลือ mage โอ้ยเฮีย มันปล่อยกลางอยู่แล้วป่ะ เคบนเคบนเคบน เคบนเคบน เกิดทันอ่ะตัวหนึ่งอ่ะใครว่าเกิดทันเล่นไอ้ mage ไอ้ carry มัน carry มันมี flick นะครับตอนนี้ carry มันมี flick นะ สองป้อมดีกว่า carry มันมี flick นะเราเอาสองป้อมดีกว่า เอาสองทางดีกว่า
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้วป้อมศัตรู
เอาโดนด้วยดีกว่า
super creep จะถูกปล่อยไปยังเลน
ไอ้เหี้ยมันมี flick อ่ะเรารู้อยู่แล้วว่ามันมี flick อ่ะเราไม่น่าฝืนเลยว่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับเอ้าเราฆ่าได้เราได้เอาไม่เป็นไรเราไม่ได้ carry ไม่เป็นไรแต่เราได้สองทางสามทางนะครับก็ถือว่าคุ้มนะช็อตเนี้ย เดี๋ยวรอบหน้า carry ไม่น่ารอดแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับแนวทางการเล่น offlane พี่นะครับพี่ก็จะไม่ยืนจอมเลนนะครับ อันนี้คือ rank ซูนะเว้ยมึงดูมันตายกันดิตายหกไอ้เหี้ย carry อย่างคอ carry พี่อะ ไอ้เหี้ยบวกนัวกันบวกกันนัวจัดเลยช็อตนี้ไอ้สัตว์บวกกันนัวจัดเลย ไอ้เหี้ยซาต้ามันได้บินใครบ้างวะตายหกเนี่ย เหี้ยพี่ต้องเผด็จศึก carry ตลอดเลยวะ ขอ carry ดีกว่า carry ขอ carry ไม่มี flick เราจำไว้เลย carry flick พร้อมกันกับเรา หา carry ดีกว่า เอาเจอแล้ว มึงไม่มี flick กูรู้มึงก็ตายไป เอ้าล้างเหรอ รับหน่อยรับหน่อยมาล้าง เอ้ามันไม่ตายเว้ยมันติดล้างเหรอ เฮ้ย
I've got this.
โดนป่ะ โดนป่ะ
Watch yourself into the shadow.
เอาไอ้เหี้ยมันไปเลียงโลมทำไมวะเฮ้ยรับหน่อยรับหน่อย สวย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  พอแล้วพอแล้วพอแล้วรอ dark แกรอ dark 15รอ ไอ้เหี้ยมาแล้วเติมเลย
An ally has been defeated.
carry
โจมตี Dark Slayer
เจอแล้ว carry
I'm
carry สวย
Have defeated an enemy.
แล้วเราสวนนะ
It's over.
เราสวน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  เราสวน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 โอ้ยไอ้เหี้ยเรียกเพื่อนโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยมึงหนึ่งหนึ่งมึงก็แพ้กูอย่าเอาจริง เหี้ยไม่เรียกเพื่อนอ่ะโอ้ยเหี้ยเสีย dark ปะเนี่ย เสีย dark เท่ากับแพ้แล้วเนี่ย เสีย dark โอ้โหเหี้ยเทนมึงไม่ ulti ใส่ dark วะ โอ้มึงไป ulti ไปไหนวะน่ะ carry มันแทบไม่ได้เล่นเลยครับดู carry พี่17ไอ้เหี้ย mage พี่27เอาอะไรไปชนะวะเนี่ย แทบไม่มีประโยชน์เลย mage กับ carry เนี่ยไอ้เหี้ย แล้วได้ dark ด้วยโอ้โหช็อตนี้ตึงจัด ไอ้เหี้ย carry พี่แม่งคอกจัดเลย
I am vengeance.
ตึมไอ้เหี้ยโดนหัวกูจนได้
I am the night.
รอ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 กูยังไม่เกิดมึงอย่าเพิ่งหนีมึงอย่าเพิ่งหนีมึงอย่าเพิ่งหนีมันได้ dark ด้วย ไอ้เหี้ยโดนแน่
Watch yourself.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยแหลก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 รอล้วง carry ดีกว่า
It's over.
จึ๊ก สตอดหน่อยสตอดหน่อยสตอดเอ้ยใครเข้าไปถ่ายวะ
Watch yourself.
อย่ารอใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เคลียร์คลิปก่อนได้ป่ะเออเคลียร์คลิปได้ก็จบแล้ว เคลียร์คลิปได้ก็จบแล้วเฮียแต่คลิปแม่งซ้อนกันสองชุดดิ
Keep a lookout.
carry มีไอ้นั่นมีแข็ง ซิลมีแข็ง มี wave อ่ะ มี wave เนี่ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
An ally has been
กด ulti ทันไหมเนี่ยไอ้เฮียซิลอ่ะ
Tower has been destroyed.
Time to end this little game.
Enemy ultimate. Enemy double
ไอ้เฮียเอ้ยตายหมดแพ้กูทีมกูโอ้ไม่ไหวครับไอ้เฮีย carry กากเกิน
โจมตี
ไอสัตว์ carry ข้อเกินดูดิ carry ตาย8 18 mage 28มาดูนะครับพี่ได้ที่3นะครับได้เป็นที่3นะครับซู50กว่าดาวก็ประมาณนี้นะโง่ โง่ไม่โง่ก็ดูเอาเองครับสกอร์ ไอ้เฮียสกอร์อย่างโง่เลย28เห็นปะ mage กับ carry 28ไอ้เฮียโง่จัดเลยอ่ะ ไอ้เฮียอย่างโง่เลยอ่ะ report นะครับ report เลย กูไม่ได้ report มั่วนะเว้ยเฮียมันต้องโดน report เว้ย ไอ้เฮียไอ้เทเล่นดีเทเล่นดีแล้วเทเล่นดีจริง เทเล่นดีเว้ยแต่ไอ้เฮีย carry น่าจะโง่อีสานหรือเปล่าว่าไม่รู้นะส่วนมากจะเป็นอีสาน แต่ไม่รู้ว่าอีสานหรือเปล่า ราชบุรีว่ะมันอยู่ราชบุรีว่ะ เออมันอยู่ราชบุรี พี่ทำ damage ไป 20% นะครับ teamfight 50ก็ส่วนมากก็ teamfight 50กันหมดนะครับไอ้เหี้ย carry teamfight 35ไอ้เหี้ยตายไป18ไอ้สัตว์ mage ตายไป28โคตรโง่เลยนะ ดูดิสกอร์พวกมันอะ สกอร์พวกมันโง่ไหมดูดิ ฆ่า2ตาย8แต่พี่ฆ่า7ตาย6แต่ว่ามันต่างชั้นนะครับดูแต้มมัน 5.5 5.0 นี่เหี้ยอย่างโง่เลย carry กับ mage ไอ้สัตว์